อื้อหือภรรยาเวียร์เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ล่าสุด โพสต์นี้ชาวเน็ตเม้นสนั่น ณ เวลานี้ไม่มีอินสตาแกรมของคนดังคนไหนจะฮอตและถูกจับตามองเป็นพิเศษเท่ากับวิกกี้ภรรยาของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ล่าสุดวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ควงแขนกันไปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วโดยก่อนหน้านี้ไม่นานวิกกี้ได้เปิดอินสตาแกรมส่วนตัวใหม่ให้ทุกคนได้ติดตามกันและได้โพสต์ภาพจดทะเบียนสมรสรูปเดียวกับหนุ่มเวียร์พร้อมแคปชั่นว่าฝากครอบครัวคณารศของเราด้วยนะคะโดยล่าสุดอินสตาแกรมของสาววิกกี้ได้มีความเคลื่อนไหวอีกครั้งด้วยการโพสต์ภาพตัวเองสวมใส่ชุดดำน้ำท่ามกลางธรรมชาติของทะเลพร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าโลกใต้น้ำเมืองไทยสวยมากค่ะและวิกกี้มีความสุขที่ได้ถ่ายรูปธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตใต้น้ำท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาชื่นชมความน่ารักสดใสมากๆรวมถึงคุณแม่ของหนุ่มเวียร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ